สวัสดีค่ะ มาพบกับแพรวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แพรวจะมาพูดตัวบำรุงหลักนะคะ ที่ใช้ในร้านเลยนะคะ ก็จะมีนี่เลยตัวเคราตินพัทค่ะ ไว้สำหรับซ่อมแซมผมเสียนะคะ เป็นการบำรุงขั้นสูงสุดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวเชื่อมแกนตัวนี้จากแพรวจะขาดไม่ได้เลยในการทำผมในร้านนะคะ ตัวนี้แพรวค่อนข้างจะใช้เกือบทุกขั้นตอนเลย ไม่ว่าจะเป็นการสระไดร์แพรวก็จะบำรุงตัวนี้นะคะ การยืดก็ต้องทำสปาร้อนด้วยตัวนี้ การทำสีก็ต้องปรับค่า pH ด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสำคัญมากนะคะ ในร้านแพรวแล้วก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ argan oil นะคะ ไว้สำหรับเพิ่มความชุ่มชื่น นุ่มลื่นให้กับผมที่ทำสีแล้ว ผมที่แห้งเสียนะคะ พอหลังจากที่เราใช้ตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาตบท้ายด้วยตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าคุณภาพออกมาผมเนี่ยดีมากเงานุ่มลื่นเลยนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวโปรตีนนะคะ ไว้สำหรับเติมเนื้อผมให้กับผมที่ทำเคมีหนักๆมานะคะ ตัวบำรุงส่วนใหญ่ของแพรวในร้านก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ก็จะขาดไม่ได้เลย ใครที่มาทำผมกับทางแพรวนะคะ ก็ไว้ใจได้เลยนะคะว่าผมค่อนข้างจะเสียกลับไปเนี่ยน้อยมาก หรือแทบจะไม่เสียเลยด้วยซ้ำสำหรับใครที่เคยมาทำผมร้านแพรวแล้วอยากชมใต้คลิปได้นะคะ ว่าใช้ผมแล้วเป็นใช้มาทำผมกับแพรวแล้วเป็นยังไงนะคะ